มามอไซค์ครับ
ฮะ จริงปะเนี่ย
จริงครับ
โอ้โหสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีตอนเช้าด้วยนะก็วันนี้ก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งนะครับคุณพี่เขามาจากไหนครับเนี่ย
มาจากนครปฐมครับมาเงินดาวครับ
วางเงินดาวจำนวนเท่าไหร่ครับพี่
30,000ครับ
คุณพี่ก็จะวางเงินดาว 30,000ทำไมต้องดาวอะพี่อ๋อก็คือเขาเรียกว่ายอดไม่ถึงก็เลยต้องวางเงินดาวนิดนึงใช่ไหมครับแล้วคุณพี่เห็นรถมาจากช่องทางไหนครับเนี่ย
ใช่ครับ ทาง Facebook ครับทักเพจมาก่อนครับ
ทักมาก่อนพอทักมาเสร็จปั๊บก็มาเจอหน้าร้านเลยแล้วทำไมดูเป็นโตโยต้า
ก็รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันดีครับ
เนี่ย ก็คือมีข้อมูลว่ามันประหยัดน้ำมัน
ใช่
แล้วโฉมพี่ชอบไหม
ชอบครับ
โครงสร้างอ่ะดูยัง
ดูแล้วครับ
ทดลองขับยัง
อย่างไรครับเดี๋ยววันรอวันรับรถครับ
ยัง อ๋อเราว่าเราทดลองขับมารับรถเลย
ครับ
นะครับมีอะไรที่ไม่ชอบไหมสำหรับการที่มาดูครั้งนี้ยังไม่มีใช่ไหม
ครับ
ตำหนิแล้วพี่มันต้องมีตำหนิบ้างแหละเชื่อผมดิ
ไม่มียังไม่มีดูแล้วยังไม่มี
ยังไม่มีเดี๋ยวต้องลองขับดูก่อนพอพี่มาเจอคันนี้แล้วมันรู้สึกแบบคลิกเลยอ่ะ
ก็ ช่วงล่างมันแล้วก็โฉมหน้ามา
อนาคตมีแต่งไหม
มีครับ
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมสายพวกเรานี่คืออนาคตมีแต่งอยู่แล้วนะครับราคาเป็นยังไงบ้างแพงเกินไปไหมหรือว่าประมาณไหน
ราคาก็ พอดีอะครับ
ก็คือไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกครับเพราะว่าอย่างที่บอกกันนะครับของร้านก็คือจะมีการคัดรถผู้ครองรายเดียวเป็นการคัดรถพอคัดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยราคามันจะนิดนึงก็ประมาณนี้ละกันไม่รบกวนคุณพี่ด้วยนะครับก็อันนี้มารถอะไรเนี่ย
ไม่มากเกินไป ใช่ครับ มามอไซค์ครับ
ฮะจริงปะเนี่ย
จริงครับ
โอ้โหนครปฐมอยู่แถวไหนโทษที
อยู่บางเลน
โอ้ไกลเนาะ
ไกลอยู่
มาตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
มา8 โมงเช้านะครับ
โอ้ มาจากนครปฐมอีกแล้วแต่ครั้งนี้มามอไซค์ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะโอเคนะครับไม่รบกวนพี่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นถ้าเกิดว่ามันเย็นกว่านี้รถติดนะครับขับลำบากอีกนะตอนนี้แดดกำลังดีๆก็ไม่รบกวนคุณพี่แล้วกันนะครับสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีคุณพี่ด้วย นะครับคุณพี่ครับคุณพี่ครับ สวัสดีด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่กำลังมองหารถที่นี่เลยร้านมาริโอ้มอเตอร์นะครับ search ทุกช่องทางเจอทุกช่องทางครับสวัสดีบ๊ายบายครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ